สวัสดีเพื่อนๆชาวจปทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับเสกสรรปรีจิตครับวันนี้ผมมาเล่าให้ทุกท่านฟังนะครับว่ากฎกระทรวงเกี่ยวกับความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรนะครับปี 2564 ของกระทรวงแรงงานนั้น กำหนดว่าเราจะต้องอบรมเรื่องอะไรบ้างให้กับพนักงานนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5 เรื่องนะครับเรื่องแรกก่อนนะครับก็คือเรื่องของ พนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับเครื่องปั๊มโลหะเครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องเชื่อมก๊าซหรือเครื่องจักรอื่นที่เป็นอันตรายโดยสภาพอันนี้เรื่องที่1นะครับเรื่องที่2นะครับที่ต้องอบรมคือพนักงานที่ทำหน้าที่ในการขับรถฟอล์กลิฟต์หรือว่ารถยกนั่นเองนะครับ เรื่องที่3นะครับคือพนักงาน ที่ต้องอบรมนะครับพนักงานที่ทำงานกับเครื่องจักรที่ ยกคนไปทำงานบนที่สูงนะครับเช่นรถกระเช้า Personal Lift X Lift Boom Lift พวกนี้นะครับแล้วก็อันที่4นะครับที่ต้องอบรมนะครับเรื่องที่4ก็คือพนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับปั้นจั่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ปั้นจั่นเคลื่อนที่หรืออยู่กับที่นะครับปั้นจั่นชนิดต่างๆต้องอบรมนะครับ4ผู้นั่นเองนะครับ และเรื่องที่5ก็คือพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับหม้อน้ำ หม้อต้มที่เป็นของเหลวเป็นสื่อนะครับหรือว่าภาชนะรับแรงดันตามกฎหมายนะครับ5เรื่องนี้ถูกบรรจุไว้ในกฎกระทรวง ความปลอดภัยในการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักร 2564 นะครับแต่มันจะมีอีกติ่งหนึ่งนะครับผมโน้ตไว้ข้างล่างนะครับว่า มันจะมีข้อที่7นะครับมันจะบอกว่าในการติดตั้งการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องจักรเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยเนี่ย นายจ้างจะต้องจัดให้มีระบบ Lock out Tag out นะครับหรือว่าติดป้ายเตือนแล้วก็ ตัดพลังงานแล้วก็ล็อกแหล่งจ่ายพลังงานต่างๆนะครับเราก็จะเรียกว่า Lock out Tag out นะครับหรือว่า LOTO นั่นเองนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย เราจะอบรมด้วยนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้บอกให้เราอบรมในกฎหมายเครื่องจักรนะครับแต่เราก็จะอบรมให้กับผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเนี่ยเขารู้เขาทราบเรื่องเหล่านี้ด้วยเพื่อความปลอดภัยของช่างเองและก็ของผู้ปฏิบัติงานเองนะครับ สำหรับวันนี้ผมเสกสรร ปรีจิตนะครับ PSsafety ลาทุกท่านไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม